คูปองส่วนลดนะครับ เรามาที่เมนูส่งเสริมการขายแล้วก็เมนูย่อยนะครับ คูปองส่วนลดนะครับ สามารถสร้างคูปองส่วนลดแบบง่ายๆได้เลยนะครับ เรามาที่เรามาเพิ่มกันเลยนะครับ เพิ่มคูปองส่วนลดนะครับ แล้วก็ พิมพ์ชื่อนะครับ อย่างเช่น ซื้อครบ หนึ่งร้อย ซื้อครบสามร้อยบาท จะได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าส่วนลดเป็นบาทก็ได้นะครับ ตรงนี้ ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับ การในการเอาใจลูกค้านะครับ ดึงดูดลูกค้าให้เข้าร้านนะครับ เช่นซื้อครบสามร้อยบาท จะมีส่วนลดสามสิบบาทอย่างเงี้ยนะครับ ก็สร้างแล้วนะครับ แล้วเรามาที่ตรงรายละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็ เรายังไม่สามารถพิมพ์บิลตรงนี้ได้นะครับ พิมพ์บาร์โค้ดตรงนี้ได้ นี่สามารถลบได้ ว่าเราจะให้จำนวนคูปองเนี้ยกี่ใบนะครับ สมมติผมเอาสามสิบใบอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนี่คูปองก็ ก็จะลงมาเลยสามสิบใบนะครับ ก็ปริ้นติดได้เลยนะครับ หรือว่าปริ้นแจกลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับ เล่นกงเล่นเกมเอา บิลอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย ก็ปริ้นออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขายให้ดูนะครับ มาที่ขายสินค้านะครับ เมื่อกี้ผมกดก๊อป ก๊อปบาร์โค้ด ก๊อปคูปองส่วนลดมานะครับ ก็ขายปกติถ้า ใครมีเครื่องยิงบาร์โค้ดก็ยิงบาร์โค้ดเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่ใส่ จำนวนสินค้าก่อนแล้วค่อยยิงบาร์โค้ดก็ได้ หรือว่ามาใส่จำนวนสินค้าทีหลังก็ได้นะครับ อีกสักรายการ นี้ผมไม่ได้ต่อเครื่องยิงบาร์โค้ดไว้นะครับ ก็เลย ต้องใช้เมาส์คลิกเอานะครับ ประมาณสามร้อยกว่าบาทละจบการขายนะครับ กด เอฟ สอง ก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าไม่ใส่รูปไว้ก็จะไม่ขึ้นรูปนะครับ เนี่ยคูปองส่วนลดนะครับ เรามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ เลขรหัสเมื่อกี้ที่เราสร้างขึ้น วางแล้วกด enter หนึ่งทีนะครับ มันก็จะให้บันทึกนะครับนะผมบันทึกสำเร็จ เนี่ยเมื่อก่อนมันจะสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับ ลดไปสามสิบบาท เพราะว่าใส่รหัสคูปองเมื่อกี้นะครับ มีส่วนลดสามสิบบาท แบบนี้ลูกค้าก็ชอบใจเลยทีเดียวนะครับ ได้ส่วนลดแบบนี้ พวกร้าน สะดวกซื้อต่างๆนะครับ เขาก็ใช้กันนะครับ พวกโลตัส แมคโคร เซเว่น อะไรเงี้ย เนี่ยในบิลก็เขียนไว้นะครับ ส่วนลดสามสิบบาท อะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นโปรโมชั่นในการดึงดูดเอาใจลูกค้านะครับ